นะครับ ดูนะครับ นี่จ้อน จ้อนมากิน อะไรของมึง ผ่าปลา ผ่าปลา ไปแล้วจ้อนนี่ จ้อนกำลังมานะครับ เห็นไหม ผ่าปลา ผ่าปลา นี่จ้อนจะมากินอาหารนะครับ ทำตัวโรคจิตมึงนั่นแหละ ทำตัวโรคจิต ไอ้ห่า มากินอาหารเอี้ยงนะครับ นี่ นี่เลย 3 เม็ดเห็นไหม เดี๋ยวน้องมากินนะครับ จ้อนมากิน น้องกินหนึ่ง ทำบัตรหาอะไรมึงวะ จ้อนมากินนะครับ สามอันนะครับ นี่ก็คือผลบุญนะครับ พอล้างกรงอาหารตก ก็เป็นอาหารจ้อน นกกางเขน มดและจิ้งเหลน จิ้งเหลนก็กินนะครับ ทำบัตรว่าอะไรของมึง ทำบัตรว่า ทำบัตรว่า เดี๋ยวมึง กุด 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 รอยแรงนายไข่จ้อง